โหลโหลทะโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะฮะและนี่ก็คือเกม Spintires วันนี้เรามาอยู่กันใน mod รีโว นะครับ Hilux Revo หรือว่า Toyota Hilux Revo นะครับ ก็ <laughs> ใครจำตอนที่แล้วได้ไหมตอนที่แล้วนี่เราเป็นอะไร วีโก้ใช่ปะ วันนี้เรามาเป็น รีโว บ้างฮะ ก็ใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะไหนดูดิ มันคือ อะไรวะอ๋อหมายถึงว่าเหมือนเหมือนกับเป็นจมูกอะไรอย่างงี้ปะ ใส่ไปฮะ อันนี้คืออะไรล้อ อ๋อ ใส่ใส่ใส่น้ำมันไป ถ้าจะเท่ ใส่กันชนนะครับ ใส่อันนี้ข้างบนด้วย อันนี้จะปิดดีไหมวะ ปิดไป ไม่เอาอันนี้ไม่เอา ไม่เอา อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อ๋อล้อครับผม เอาล้อแบบไหนดี เอาแบบนี้ดีกว่าแม็กเท่ดีครับ นี่แต่งแล้วดูดีขึ้นมาเยอะเลยฮะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งทุกอย่างยกเว้นมุมกล้องนะเกมเนี้ย มุมกล้องไม่โอเคเลย มามาดูครับว่ารีโวคันอุ๊ย What เดี๋ยว ไอ้รถคันนี้มันเป็นอะไรครับ ไอ้รถคันนี้เป็นอะไรวะ อ้าว ลงมาแล้ว <laughs> ไอ้รถคันนี้เป็นไรอ่ะเอองงเลย แปลกดีนะ มาครับมาดูว่า รีโวเราทำอะไรได้บ้าง อ้าวงานเข้าครับติดแล้ว เปิด diff lock ดิอะไปได้ไหม อ่าเปิด diff lock แล้วไปได้อยู่ครับแต่ว่าติดเหมือนเดิมฮะ สงสัยต้องเปิด all wheel หรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะถึงจะไปได้ง่ายๆ อันนี้ลองลองแบบยังไม่เปิดดูก่อนนะครับ โหรถสีขาวด้วยเปื้อนโคตรง่ายเลย โอ้โหไม่ไหวแล้วครับต้อง all wheel ครับ เออถ้า all wheel นี่ไปได้สบายครับผม ฮ่าเยี่ยมยอด โอ้ยทางฮาลือโหดมาก ทางโคตรฮาลือโหดเลยครับ มา mark ภารกิจกันเลยภารกิจในวันนี้เราก็จะวิ่งแบบนี้ฮะ ไปทางนี้ครับไปเรื่อยๆเราก็จะวิ่งมานี่มานี่ ขึ้นตรงนี้ นี่แหละภารกิจของเราครับ mark ได้แค่นี้ว่ะ mark เยอะกว่านี้ไม่ได้ ไปรีโวไปแล้ว เจ๋งดีว่ะ ชอบเลยอะ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก ยาวไปครับยาวไป มาครับมาครับ ลุยครับลุยครับ นี่มาเจอน้ำแล้วจะวิ่งไปได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เราจะสามารถวิ่งไปได้หรือเปล่าครับ โอ้ ชิวๆฮะ โอ้ นี่มันรถปีศาจชัดๆ ลงน้ำไปแล้วฮะ มิดคันเลย damage ขึ้นหนึ่งขึ้นสามขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คนที่อยู่ในรถนี่แบบว่าหายใจยังไง หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เขาใช้ถังออกซิเจนหรือเปล่านะฮะ <laughs> โอ้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ยาวไปครับ ยาวไป โอ้ดูดิ จมเลยอ่ะ นี่ขึ้นได้อยู่ ชิลมากครับบอกเลย อ่าโหตรงนี้ฮะหรือโหดมาก ถ้าเป็นรถปกตินี่มาไม่ได้เนี่ย โอ้ดูโคลนซะก่อนนะ โหดโคตรๆอืมเอาไงอ่ะ เอา เอา เอาไงอ่ะ โอ้โห ไปได้อ่ะ อ่า สุดยอดอ่ะ อ๋อ ชิวๆอ่ะ โอ้ย เกือบติด เกือบติด อ่า ชิวๆครับบอกเลย อือหือ แน่นอนนะครับ คือทางนี่มันไม่น่าวิ่งเลยนะ ไอ้ที่ที่มันไม่ใช่ทางอะมันน่าวิ่งกว่าครับ <laughs> โอ้โห เอากับมัน สุดยอด ไม่ทำให้ผิดหวังจริงครับ โตโยต้า อ่า ยาวไป อืม ยาวไปครับ ยาวไปครับ รู้สึกว่าจะติดตรงนี้ด้วยว่ะ หนึบเลย อ่า ยาวไป ยาวไป อ่า ยังชิลอยู่ครับ วิ่งชิวๆครับ วิ่งชิวๆ อ่า เจ๋งเจ๋ง รู้สึกว่าถึงที่หมายแล้ว ก็ไปลัมเบอร์ดีไหม เดี๋ยวขอดูแป๊บฮะ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันน่าไปนะ ไม่รู้มันคืออะไรไง mark ไว้ แล้วก็ยิงยาวแบบนี้เลย โอเค ลุยครับ ภารกิจเกมนี้คือให้ขนไม้แต่เราไม่ขนนะครับ เรารีวิวหมดอย่างเดียวฮะ จะให้ไปเล่นขนไม้นี่ คงจะเล่นทั้งวันนะครับ แค่เอาไม้ขึ้นรถนี่ก็ครึ่งวันไปแล้ว <laughs> ยากครับยาก อื้อหือ เริ่มติดแล้วฮะ เริ่มติดแล้ว โอ้โห ทางข้างหน้ายิ่งแล้วเลย โอ้โห ทางมันโหดนะครับ ดูดิ โอ้โห ไอ้ที่แบบทางที่ไม่ใช่รถวิ่งอะ น่าวิ่งมากกว่าอีกนะ นี่จมไปครึ่งล้อ นี่ โอ้โห จมไปครึ่งคันด้วยซ้ำครับ อื้อหือ สุดยอด รถเรานี่ไปได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆฮะ ดูดิ ดูดิ โอ้ สุดยอด ทำไปได้ ลุยต่อครับผม ถ้าเอารถสีดำมายังไม่ค่อยเปื้อนสักเท่าไหร่นะ นี่โอ้โห รถสีขาวด้วย เปื้อนแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ไป อยากรู้เหมือนกันว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับ เราก็เลยวิ่งมาดู โอ้ my god เอ้ย เอ้ย อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ โอ้โห เกือบไปแล้ว เหมือนจะเป็น คล้ายๆกับแม่น้ำที่ไม่มีน้ำอะครับ จะพูดว่าไงดีอะ คือจะ จะใช้ศัพท์ว่าอะไรดีวะ เหมือนมันเป็นแม่น้ำที่มันไม่มีน้ำอะ เนี่ย เอาขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นไม่ไหวแล้ว ติดหินครับ ติดหิน หินกับกิ่งไม้เนี่ยทำให้รถติดได้ง่ายมากเลย ว้าว สุดยอด ที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่น่ามาเลยอะ ไม่มีแบบที่มหัศจรรย์เลยอะ มีแต่ที่แบบชิลๆครับ ไม่ค่อยมีที่อลังการสักเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นทางโล่งๆเลย แล้วก็มีแอ่งน้ำ มีแอ่งน้ำอยู่นิดนึงครับ ลงไปล้างรถหน่อย เยี่ยมยอด อุ้ย ตรงนี้ลึกว่ะ โห ลึกมากฮะ เอาสรถเรานี่หายไปเลย นี่ แล้วก็ขึ้นมาได้ เยี่ยมยอด ใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมฮะ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปเล่นคันนู้นบ้างครับ คันนี้คันสีแดงนะฮะ ก็แต่งอะไรได้บ้างไหนดูดิ ใส่อันนี้ด้วย ใส่อะไรดีวะ อ่า อ่า ให้หลังคาอยู่ไหนวะ หลังคาคาลิเบอร์มาไหนวะ อันนี้คืออะไรไม่เห็นมีเอฟเฟกต์ขึ้น หลังคาคาลิเบอร์มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันมีแต่อันเนี้ย อ๋อ นี่ไง นี่ฮะ ใส่เรียบร้อย ล้อก็ขอเลือกล้อนี้ครับ ชอบล้อนี้มากกว่า เยี่ยมฮะ ว้าว สุดยอด โอเค เดี๋ยวเรามาทางนี้บ้าง นี่ทางนี้เลย หัวสัตว์รัสเซียครับ ดูจากทางแล้วโหดมากเลย แต่เราก็ชิวๆฮะ บอกเลยว่าวีโก้เราชิลมาก เอ้ย รีโว รีโว พูดผิด มา ลุย นี่ ดูซะก่อน ดูซะก่อน ชิวๆครับ นี่ ไม่มีใครชิวกว่านี้อีกแล้ว โอ้โห มันไปของมันได้ว่ะ โหดมากครับ เอากับมันสิ มาได้อะ เออ ถ้าเป็นรถปกติมาไม่ได้แล้วเนี่ย คืออะถ้าพูดถึงของจริงนะ เจอขนาดเนี้ย ไปไหนไม่รอดนะครับ มีรอดอยู่แค่ บิ๊กฟูตอะ พวกรถมอนเตอร์อะ อันนั้นน่ะไปได้ แต่ถ้ารถออฟโรดยกสูงเฉยๆอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าไม่รอด อ่า โห ข้างหน้านี่โหดกว่า ข้างหน้าฮารุโหดมาก ผมว่าไปไม่ได้อะ ต้องติดบ้างแหละ เนี่ยตรงนี้น่าจะติด โห เรื่องอะไรกับวีโก้ มันโหดว่ะ ไปได้ด้วยอ่ะ โอ้ สุดยอด นับถือคนทำมอดจริงๆครับ ทำให้รถมันวิ่งมาได้ <laughs> เออ โอ้ ชิล ชิล อ่ะ อันนี้มันเกียร์อะไรไม่รู้ครับ น้องเขาบอกว่าเวลาใส่ให้ใส่แบบ ให้ใส่แบบ มันเหมือนเป็นเกียร์หนึ่งพิเศษอะ ถ้าเป็นรถ คือ คือผมเคยไปฝึก ฝึกงานกับ กับ อ่า บริษัทหนึ่งอะ มันจะมีรถสิบล้อ ลุงเขาก็จะบอกว่า ลุงขับรถสิบล้อเขาก็จะบอกว่า โอ้โห เนี่ยเกียร์หนึ่งพิเศษแล้วเนี่ย นี่ยังวิ่งได้แค่นี้อีกเหรอ ผมก็เลยงงว่าเกียร์หนึ่งพิเศษคืออะไร ผมก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเกียร์หนึ่งพิเศษมันคือเกียร์หนึ่งที่แบบว่า เป็นแบบแรงโคตรๆนะครับ เอาไว้แบบขึ้นเขาเวลาชันๆสุดๆนะครับ แต่เวลาเปลี่ยนต้องรีบเปลี่ยนนะฮะ ต้องอย่าให้รอบมันตก ก็ประมาณนั้น ไม่ไหวหรอก ใช้ออโต้เถอะ ออโต้มันกว่า ไปครับ ลุยครับ โอ้ยทางโหดว่ะ โหดได้ใจแหละ นี่ ยาวไป ยาวไป โอ้โห ดูรถโคตรมอมแมมฮะ ไม่ใช่มอมแมมธรรมดานะ โคตรมอมแมมเลย ตรงนี้มันจะไปเลี้ยวตรงไหนได้อะ ต้องไปอีกหน่อยครับ ถึงจะมีทางเลี้ยวนะฮะ ขอไปอีกหน่อยแล้วกัน ไปอีกหน่อยนึง ไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวจะเจอทางเลี้ยวแล้วครับ นี่ฮะทางเลี้ยว แวบ เยี่ยมยอด เราจะมาปลดล็อกรถอะไรก็ไม่รู้นะฮะ รอดู โอ้ คันนี้อีกแล้ว ไม่น่ามาเลย เสียเวลา เป็นรถเวลเลเวลน้อยๆครับ ไม่น่ามา ตรงนี้ ตรงนี้มันเขาหรือเปล่าเนี่ย น่าขึ้นไปเนาะ แต่เราจะวิ่งถึงตรงนี้ได้มันก็ไกลอยู่นะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ลองดู ไกลเท่าไหร่ไม่กลัวครับ ลุยกันเลย รถเราชิลอยู่แล้ว เดี๋ยวไปครับ ซิ่งไปเลยครับ ซิ่งไปเลยครับ ทางนู้นครับ เลี้ยวก่อนครับ <laughs> ลืมเลี้ยวฮะ อ่า ยาวไป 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 โอ้ ติดครับ ติด เอ๊ะ รู้สึกว่าจะวิ่งผิดทางหรือเปล่า นั่นไง มันต้องเลี้ยว มันต้องเลี้ยว อ่า เลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่ นั่นแหละครับ ยาวไปฮะ รถโคตรสกปรกเลยอ่ะ คือถ้าเอาไปล้างนี่ สองร้อย คง คง <laughs> ถ้าจ่าย สองร้อย เขาคงไม่ ไม่ไหวครับ ต้องจ่ายสัก สี่ร้อย นะครับ ถ้าเลอะขนาดนี้นะ ผมว่าทางมันไม่น่าวิ่งเลยอ่ะ มาทางนี้ได้ไหม ไปครับ ขอทางนี้ดีกว่าครับ ทางที่มันไม่ใช่ทางรถวิ่งอ่ะ วิ่ง วิ่งดีกว่านะ ไป ลุย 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 โอเค เยี่ยม ทางเริ่มดีขึ้นมานิดนึงแล้วฮะ อ่า เข้าเกียร์หกได้ด้วยอ่ะ ถ้าถึงกับเข้าเกียร์หกได้นี่ทางดีสุดๆครับ ต่อไป เจออีกแล้ว เจอทางแย่อีกแล้ว โอ้ เกือบคว่ำไปแล้วไหมล่ะ มาทางนี้มาทางนี้อย่าลงน้ำเลยมันช้าเสียเวลา เห็นไหมวิ่งแบบทางข้างๆแบบนี้โอเคกว่าครับ ทางตรงนี้เป็นหลุมเป็นบ่อ ติดอีกนะ ไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป โอ้ยทางนี้ จะอลังการเลยขนาดนี้ฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะ ลุย ลุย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 เข้าไป ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ไปครับไปครับ อยากรู้ว่าตรงนั้นมันคืออะไรเนี่ย เราก็วิ่งมาถึงเหมือนกันเว้ย ปกติวิ่งมาไม่ถึงหรอก คว่ำก่อน เป็นเขานั่นเองนะครับ เราก็คิดว่าเป็นอะไร มันเป็นเขามันไม่ใช่เรา นั่นไงมันเป็นเขาอะ ผมก็นึกว่าอะไรนะ เนี่ยมันเป็นเขาแล้วก็ไปสุด สุดแมปแล้วครับ ไปได้ไม่ไกลกว่านี้อีกแล้วแหละ อย่าไปอย่าไป ชู่ เฮ้ยตรงนี้อะไรวะเนี่ย ตรงนี้มันคือที่อะไรเอ่ย ไม่มีอะไรบอกด้วยครับ มันเหมือนเป็น ที่สูบน้ำอะไรอย่างงี้เปล่า สูบน้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ย เพราะประปาบ้านผมมีครับ ประปาเขาเรียกประปาอะไรที่แบบสูบน้ำเข็กอะแล้วก็เอาขึ้นมาใส่รถ อะไรประมาณนั้นอะ อ่าชิวๆครับ นั่นไง ชิวอยู่แป๊บหนึ่ง ฟั่มเลย เอาคันนี้มาวิ่งบ้าง นี่คันนี้โหดเหมือนกันนะ ดูล้อซะก่อนบรึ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 บโอ้โห อย่าไปดูถูกเขาครับ เขาคือ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งออฟโรด นี่ฮะวิ่งชิวๆครับชิวกว่าวีโก้เยอะเลยครับ ไม่ว่าทางแบบไหน ไปได้สบาย ก็ดูล้อดิ ล้อโคตรใหญ่อะแล้วก็แบบล้ออย่างเยอะ น่าเอาไปวิ่งมากเลยเอาติดนะฮะ <laughs> ชมอยู่นิดเดียวเหลิงครับผม ติดนะครับ ขึ้นไม่ไหวเนี่ย โอ้ สรุปวีโก้ดีกว่าว่ะ อะไรก็สู้วีโก้ไม่ได้จริงๆเนี่ย สุดยอดไหนทางนี้ไปได้เปล่า ทางนี้แล้วไปได้ไหมอ่าได้อยู่ได้อยู่ เออชิลชิลอ่ายังชิลอยู่ <laughs> โอ้แต่เสียงเสียงเทอร์โบหรือเสียงอะไรดังฟรีฟรีฟรีตลอดเลย ดังเป็นเสียงดนตรีเลยครับ แหมสุดยอด โอ้ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ดูคลิปใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกดระฆังกันด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนเวลาปล่อยคลิปใหม่มานะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again.